สวัสดีครับ วันนี้ผมมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า ไม้แรกผมขอไป Banker นะครับ Banker นะ ห้องนี้แดงออกเยอะนะครับ ห้องนี้แอดแดงออกเยอะนะ ใครสนใจอยากเล่นเว็บกับผมนะ เว็บเดียวผมนะ เล่นง่ายได้เงินจริงนะครับ อ่า เว็บลูก้าเลยครับ ลูก้าขับหนึ่งหกแปดเลยนะ ใครสนใจนะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ อ่าไม้แรกเปิดมา โอ้โหเจ็ดแต้มก็สูงนะครับเจ็ดแต้มสูงแล้วนะครับ เปิดมา โอ้โห ไม้นี้ก็บวกนะ ไม้นี้บวกนะ ไม้แรกก็บวกนะครับ อ่า เทคนิคง่ายๆนะ เคล็ดเคล็ดลับง่ายๆนะ อืม เว็บนี้จ่ายจริงนะครับ จ่ายจริงจ่ายเต็มเลยนะครับ มีทั้งคาสิโนทั้งบาคาร่าเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อ่า ผมขอไป Banker อีกหนึ่งรอบนะไม้นี้นะครับ ลองดูนะไม้แรกผมบวกมาแล้วนะครับ ห้องนี้น่าจะแดงยาวนะครับ น่าจะแดงยาวนะครับ เอายังไง โอ้โหสามแต้มหน้าสามกัน หน้าสวยนะครับ หน้าสวยนะ ยังไง โอ้โห เปิดมา อย่างนี้ก็แดกแล้ว อย่างนี้ก็แดกเตะ โอ้เตะเข้านะครับ มา ใครสนใจอยากเล่นเว็บเดียวผมนะครับ ลูก้าหนึ่งหกแปดนะ ลูก้าขับหนึ่งหกแปดนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะ สวัสดีครับ